เดียวนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะยิ้มออกมาจากร้องไห้ ยิ้มหัวเราะไปเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไว้วางใจคุณครูนะคะ ที่จะดูแลเด็กๆนะคะ ค่ะ ก็มีเทคนิควิธีการที่ เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากนะคะ และคิดว่าถ้าทำแบบนี้แหละเด็กๆก็จะอยากจะมาโรงเรียนนะคะ มี 4 อย่างนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 ก็คือ อ้าวจำลองบ้านเป็นห้องเรียนเป็นโรงเรียนนะคะ 2 ก็คือสร้างความมั่นใจให้เด็กนะคะ มารับตรงเวลานะคะ 3 สร้างทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียนต่อคุณครูให้กับเด็กนะคะ 4 ก็คือ การส่งแล้วก็ จากเด็กไปเร็วนะคะ ก็คือ อย่า อึดอัดยืดยาดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กจะอยากกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วก็รู้จักสัมผัสกอดสร้างความมั่นใจให้เขานะคะ ค่ะสำหรับเทคนิคก็มีแค่นี้นะคะของฝากขอบคุณมากค่ะที่รับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันค่ะ ขอบคุณค่ะ